ไปที่หนองจอกครับจับเด็กแว้นหนัก จนกระทั่งมีข้อสงสัยนะครับว่าหนักขนาดนี้จะไปแว้นเพื่ออะไรแล้วก็ยิงรถสายตรวจด้วยเนี่ยนะ
นายสมเกียรติหรือว่ายิ้มเมฆลอยค่ะอายุ 23 ปีนะคะถูกจับกุมตัวได้ในบ้านพักที่ซอยเฉลิมพระเกียรติร.9 ที่ประเวศค่ะพร้อมกับอาวุธปืนนะคะมีมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งของเขาด้วยสำหรับใช้ในการแข่งขันนายสมเกียรติ แข่งขันมอเตอร์ไซค์เนี่ยความเร็วมอเตอร์ไซค์ของเขาสามารถทำได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งที่ตัวเขาเนี่ยมีน้ำหนักตัวมากถึง 150 กิโลกรัมทีนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะถูกจับเนี่ยไปก่อเหตุก็คือตำรวจพยายามที่จะไปควบคุมรถมอเตอร์ไซค์ที่แข่งกันซิ่งบริเวณถนนเลียบวารีก็นำกำลังไปจะไปสกัดจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นปรากฏว่ามันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กลุ่มเด็กแว้น2กลุ่มมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วมีการใช้อาวุธปืนยิงคู่อริปรากฏว่ากระสุนไปถูกรถสายตรวจที่เข้าระงับเหตุค่ะ ในเวลาต่อมาก็ทราบว่าคนที่เป็นคนยิงก็คือนายสมเกียรตินี่นะคะที่น้ำหนักตัว150 กิโลกรัมรับสารภาพว่ายิงจริงแต่กะจะยิงคู่อริไม่ได้กะจะยิงตำรวจเขาบอกว่าคู่อรินั้นยิงเขาก่อนเขาก็เลยเอาอาวุธปืนที่เตรียมมายิงใส่ปรากฏว่ากระสุนไปถูกรถตำรวจแล้วก็คนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่ฮะ
แล้วก็นี่อย่างที่บอกมอเตอร์ไซค์เขานี่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทำความเร็วได้แม่ของนายสมเกียรติพอทราบว่าลูกถูกจับกุม มาดูลูก ก็ปรากฏว่านายสมเกียรติก็รู้สึกผิดร้องไห้ออกมา แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าจะให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
กลายเป็นเด็กเลยพอแม่มาเนี่ย
แม่ก็ป่วยด้วย ใช่แม่ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ
ยิ้มแม่มานี่ยิ้มยิ้มมานั่งนี่ยิ้ม
เขาอาจจะคึกคะนองไงฮะ ไม่เป็นไรมะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรมะเป็นมะไม่ทำมีโรคประจำตัวมีโรคประจำตัว
ทำใจดีๆมาทำใจดีๆ
นี่คือนี่มะ นี่มันไม่มีอะไรแต่มันคึกคะนองไง จิตใจเขาไม่ได้ชั่วร้ายหรอกแต่เขาคึกคะนองไงคึกคะนอง
ตำรวจไปยกมาได้ยังไง
นี่ที่เขานั่งอยู่
ก็มาตรวจสอบครับ
ไม่ใช่แต่ฉันอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปเลย
ไม่มารถคันนี้เป็นรถคืนที่ว่าเขาก่อเหตุเขาขี่รถคันนี้
นั่นแหละฮะ
ไม่อะไรหรอกไม่อะไรเดี๋ยวว่า
ครับ มาไม่รู้ขี่ออกมา
เขาตัวเขารู้มานะ
ไม่รู้